มันจะผิดพลาดว่าเออ นี่พระโมคคัลลาพระพุทธเจ้าสอนตรงนั้นอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม แม้แต่สอนอยู่ต่อหน้าท่านก็ไม่สอนเหมือนกัน หลวงตาก็อุปมาว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นหมอใหญ่ เห็นไหม อ้าวลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยปุถุชนทุกเป็นคนป่วย เห็นไหม มันก็จะมี อ่าเป็นโรคตับโรคอะไรต่างกันเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเป็นโรคเกาต์โรคสิบอะไรอย่างเงี้ย มันจะไปวางยาชนิดเดียวกันไม่ได้ธรรมะก็เหมือนกัน อ่าอ่า เหมือนหลวงตาเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนหลวงตาอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ เห็นไหมและพวกพวกเราทุกคนก็เหมือนกันจะมาเป็นเหมือนเราก็ไม่ได้ แต่ดูอานาปานสติเหมือนกันเดินทางเส้นเดียวกัน นะ แต่การเป็นการเห็นการรู้จะไม่เหมือนกัน นอกจากถึงที่สุดเหมือนกัน ถ้าเดินทางไปด้วยกัน นะเพราะว่าเดินทางไปด้วยกันสังเกตไหม ว่าเราไม่ได้มองไปทางเดียวกัน บางคนก็มองไปข้างหน้าบางทีก็มองออกข้างเดินคู่กันไปยังเห็นไม่เหมือนกันเพราะมองไปคนละอย่างด้วยจริตนิสัยไม่เหมือนกัน เห็นไหม เราก็พยายามจะให้เพื่อนเนี่ยเห็นเหมือนเราฝั่งนั้นไอ้นี่มองไปฝั่งเนี้ย ฮะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกัน นะ แต่ธรรมะอันเดียวกัน ทางเส้นทางเดินเนี่ยอันเดียวกันเหมือนเรานั่งรถเนี่ยเอาสินั่งอยู่ฝั่งเนี้ยมองกระจกข้างเนี้ยอย่างเงี้ยทั้งที่เป็นรถคันเดียวกันไปถึงที่สุดเหมือนกัน ไปถึงที่เดียวกันแต่เห็นไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม ตอนนี้ที่มันผิดพลาดก็คือ เราเนี่ยอยากให้เพื่อนเห็นเหมือนเราเป็นเหมือนเรา ไอ้เพื่อนคนนั้นมันถึงได้เถียงกันไง เชื่อไหม คนที่ทะเลาะกันเนี่ย ไม่ใช่คนไม่มีเหตุผลนะเพราะมันมีเหตุผลนี่แหละมันถึงเถียงกัน คนมีเหตุผลนี่แหละเถียงกันมากที่สุดเดี๋ยวนี้ทะเลาะกัน เพราะเหตุผลต่างกัน อ่า อ่า เส้นทางเดียวกันเนี่ยเห็นต่างกัน นะเพราะฉะนั้น เอ่อหลายคนเนี่ยนะเพื่อจะให้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เออ เดี๋ยวนี้ เออมีเขาทำไมไม่เหมือนพระองค์นั้นทำไมพระสิ้นคิดถึงไม่เหมือนพระองค์นั้น อย่างเงี้ย เออ หลวงตาก็บอกพระองค์นั้นทำไมไม่เหมือนพระสิ้นคิดอย่างเงี้ย มันจะเหมือนกันได้ได้ยังไง อ่าอย่างไปขอนิสัยอย่างเงี้ย ขอนิสัยอะไรขอนิสัยเพื่อจะเดินทางไปของพระอริยเจ้าให้มันโตตามธรรมวินัยตามทำลองของธรรมแต่นิสัยจริงๆเนี่ยไม่มีทาง อุปนิสัยปัจจโยนิสัยนั่นคือวาสนาคือบารมีของแต่ละคนไม่เหมือนกันเด็ดขาด เห็นไหม พระอรหันต์ยังไม่เหมือนกันเลย เห็นไหม อ่าเห็นไหมพระมหากัสสปะนี่ท่านถือธุดงควัตร มักน้อยสันโดษอยู่ในป่า เห็นไหม จนตายอย่างเงี้ยเห็นไหม เออ แต่พระสารีบุตรล่ะ เขาไม่พูดถึงนะ เหมือนพระพระมหากัสสปะไหมชวนพระสารีบุตรเข้าป่าท่านก็ไม่เข้า ฮะ โอ้ยไม่เอาหรอกสวรรค์ชั้นเจ็ดไม่มีเน็ตก็ไม่ไปนี่ ฮะจริงไหม เออแต่พระมหากัสสปะนี่ไม่ได้ไม่เล่นโทรศัพท์ ฮะเล่นไม่ได้ผิดอย่างเงี้ย ไม่ได้ล่ะเจ้าของตัวเองไม่เล่นแล้วก็คนอื่นผิด เห็นไหม เออแต่เป็นพระอรหันต์เหมือนกัน อ่าเห็นไหมอ่าเห็นไหม นี่พระอัจฉริยะนี่งามไหม
งาม
งามยื่นกายไปทางไหนงามแต่พระสารีบุตรงามไหมล่ะพระอัจฉริยะทำเหมือนพระสารีบุตรได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับ
น่
เพราะวาสนาแตกต่างกัน
นั่นแหละเพราะฉะนั้นค้นหาตัวเอง ให้รู้จักตัวเองเรียนรู้ตัวเองการศึกษาตัวเองนี่แหละเป็นการศึกษาสูงสุด ให้เรารู้ทันตัวเองรู้จักตัวเองรู้แจ้งในตนเข้าใจคำว่ารู้แจ้งในตนไหม ไม่ใช่ไปรู้แจ้งคนอื่น นะ อ่ะรู้แจ้งในตัวในตนเราเนี่ยไม่ใช่ไปรู้แจ้งคนอื่น มันจะเกิดประโยชน์อะไรไปรู้คนอื่น โอ้ยคนนี้ปวดท้องคนนี้ป่วยแต่ตัวเองล่ะ ฮะ มันผิดธรรม อ่ามันเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนี่คือคนโง่ อะ คนพาลนี่เขาเรียกคนพาลในภาษาเขาเรียกคนพาลภาษาหลวงตาเรียกว่าคนโง่คนเขลา อะ อ่า เพราะฉะนั้นหลวงตาเนี่ยเหมือนกัน บวชมาเนี่ย จะมาทำความชั่วนี่นะ อ่าทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งครอบครัวมาบวชนี่นะ จะมาประพฤติปฏิบัติเพื่อจะทำชั่วนี่นะ ฮะ หลวงตาโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ฮะ จริงไหมล่ะ ปัญญามันต่างกันนะเว้ยเจตนานี่แหละ ตั้งแต่ออกบวชมาเนี่ยหลวงตาเนี่ยพูดเลยตั้งแต่ก่อนบวชด้วยซ้ำไป หลวงตาทำแต่ทานศีลภาวนาเห็นไหมทาน ฮะ ไม่ต้องบวชหรอก หลวงตา บอกพวกพร่ำบวชเนี่ยบางทีไม่ได้ทานเลยซ้ำไป ฮะ หลวงตานี่ทานสร้างวัดสร้างวามาตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะ ฮะ ทำพวกนี้ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรยี่สิบสามสิบปีทานเนี่ยนะถือศีลถืออะไรอย่างเงี้ยทานมาปฏิบัติมาเนี่ย เพื่อจะมาบวชแล้วก็จะมาทำความชั่วนี่นะ สะสม บุญบารมีแบบ ทานศีลภาวนาจะบวชแล้วเพื่อมาบวชจะทำชั่วนี่นะ มันคิดได้ยังไงล่ะคนอื่น ฮะ นี่นี่นี่ อย่าลืมนะว่า หลวงตาเนี่ยสร้าง วัดเนี่ยตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะออกเงินตัวเองนะ เนี่ยทุกคนว่านักบุญทุนชาวบ้านมันไม่รู้หาอะไรหรอก นะ เออ เหมือนไอ้ไอ้ไอ้คนตื่นทำตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่นะ อะไรนะ เสาไฟฟ้าอยู่นอกบ้านเป็นอะไรหรอมันจะเป็นหาอะไรล่ะแกบอก ไอ้เนี้ย ฮะ มันก็มีไฟฟ้าใช้ไงเราแกบอกว่าแก ฮะ เห็นไหม เออ อะ คิดง่ายๆหน่อย ความดีความชั่วมันไม่ได้สลับซับซ้อนขนาดนั้นหรอก โลกไม่ได้สลับซับซ้อนหรอกความคิดต่างหาก ที่สลับซับซ้อน ฮะ จำไว้ เออ ถ้าจะทำอะไรเนี่ย มันจะยากขนาดไหนทำความดี ฮะ เราต้องสะสมความดีเพื่อจะมาทำชั่วเลยนะ ฮะ วางแผนตั้งสามสิบปีเพื่อจะมาบวชแล้วมาทำความชั่วนี่นะ ฮะ บ้านก็มีรถก็มีภรรยาก็มีมีครบทุกอย่างอ่ะ ฮะ เห็นไหมองค์หนึ่งบวชมาสี่สิบห้าพรรษา บวชมาแต่เป็นเณร สึกออกไปทำอะไรก็ไม่เป็นเอาไหนมีปัญญา ฮะเนี่ย สี่สิบห้าพรรษาก็หกสิบห้าปีไง ฮะบวชมาตั้งแต่เป็นเณรอ่ะคือไม่เคยทำงานเลยไง มีแต่รับส่วนบุญของเขา บวชมาสี่สิบห้าพรรษาไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลยจนสึกไปมีเมียนั่นน่ะ ฮะ ฮะ
ลับมีดยังจะพอเขาจะทำได้อยู่หรือไม่ขอรับ
โอ้ยทำอะไรก็ไม่เป็นหรอกไม่เคยรับเลยเป็นเจ้าอาวาสด้วย เนี่ยเพิ่งสึกไปเนี่ยเมื่อห้าหกปีก่อนเจ็ดปีก่อน ฮะ ฮะ สี่สิบห้าปีนะบวชมาอันนี้ไม่นับเณร เห็นไหม สึกไปไปมีเมียทีเนี้ยไอ้เมียเนี่ยก็ คิดว่าตัวเองได้ผัวดีไงเพราะผัวบวชมานานคงมีศีลมีธรรม ฮะ ฮะ โอ้ยพอสึกไปเอาเป็นผัวจริงๆอ่ะ อ่ะมันทำอะไรไม่เป็น ฮะตื่นเช้ามาก็ใส่ชุดขาวนั่งสมาธิไม่ถึงสามเดือนก็ตีนเขายันไง ไล่หนีไปเลิกลากันร้องไห้มาบวชใหม่ก็มี นี่เพื่อนอีเจิ้นเนี่ยเมื่อเจ็ดแปดปีก่อน นี่สามสิบกว่าพรรษา สึกไม่มีเมีย ฮะ สึก ไปเป็นทำอะไรรู้ไหมไปช่างตัดผม เพราะไม่เคยทำงานไง ฮะ มีเงินเนี่ยมีเงินสะสมเงินไว้ประมาณ โอ้หลายแสนอยู่ ฮะ คิดว่าสบายละ พอเงินหมดแค่นั้นแหละทีเนี้ย อีผู้หญิงคนนั้นมันก็ไป มีแฟนใหม่ มีแฟนใหม่ทำไมหลวงตารู้ทำไมจะไม่รู้ก็พระองค์นั้นที่สึกไปนะจะมาขอบวชกับหลวงตาอีก ฮะ สามสิบสามพรรษาแล้วนะก็ ฮะ เพราะไม่ได้อบรมจิตอบรมใจอะไรเลยบวชมานั่นนะ ฮะ เห็นไหม มันจะเกี่ยวกับพรรษาไหมล่ะ ฮะเพราะเจตนามันไอ้เราเนี่ย นะ ตั้งแต่เล็กจนโตมีแต่ทานมีแต่ให้ ฮะ ด้วยนิสัยเรา ครอบครัวเราก็สมบูรณ์นะ ฮะ จริงไหม ใครร้านลุงศิลป์เนี่ยเราเป็นเจ้าของร้านลุงศิลป์ฮะ มีรถมีบ้านมีกิจการเป็นเท่าแก่ ฮะ จริงไหม ที่เราตัดสินใจบวชเพราะเราอยากพ้นทุกข์นะ ฮะ ไม่ใช่บวชเพื่ออยู่ข้างนอกไม่ได้นะ บวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าสุขบวชสนุกสนานไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราปฏิบัติเอาเป็นเอาตายนะ เราไม่ได้บวชมาเพื่อจะเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลนะจริงๆไม่ได้นั่นเลยเราบวชหวังพ้นทุกข์ ตั้งแต่ต้นงั้นไม่ทิ้งครอบครัวทิ้งบ้านช่องมาบ้านหลวงตาก็มีหลายหลังอยู่ ไม่จำเป็นหรอก ฮะ อ่าเงินทองก็ ไม่ต้องไปเดือดร้อนหรอกอยู่ข้างนอกก็ ไม่จำเป็นเลย เห็นไหมมันต่างกันนะเจตนา อันนี้พูดไม่ได้โอ้อวดนะพูดให้เห็นความเป็นจริง ฮะ อ่าเนี่ยเห็นไหมสึกไปเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราวัดทุ่งหนองบัวเนี่ย เห็นไหมทิ้งวัดนี้นะยี่สิบเก้าพรรษานั่นก็ ฮะ นั่งเทศอยู่ดีๆ อ่ะอีหนูคนนั้นมาเทศ หลวงพี่จ๋าหลวงพ่อจ๋าไปเลย ฮะ มันเทศไม่กี่คำโดดธรรมะจิกเลย ไปเป็นผัวมัน เห็นไหม แล้วมีรถคันหนึ่งมั้งรถปิกอัพของของวัดด้วยนะขับไปด้วยเลยนะ ฮะเห็นไหม มันมีเยอะแยะแต่มันไม่เหมือนกัน จะเอาภาพพวกนั้นมาเปรียบกับหลวงตาได้ยังไง ฮะ เพราะหลวงตามีมาก่อนนะ ฮะ ฮะ ทำไม เราบวชเนี่ยหวังศีลหวังธรรมเหมือนหวังทำให้พ้นออกจากทุกข์นะ
เขาก็คิดว่าหลวงตาจะเป็นเหมือนเขาหรอกนะ
ก็นั่นแหละหลวงตาถึงบอกว่าอย่าเอามาตรฐานของคนอื่นมาตัดสินตนอย่าเอามาตรฐานของตนไปตัดสินคนอื่นที่พูดให้ฟังทุกวันนี้ให้มีแง่คิดมุมมองให้เกิดสติปัญญา ไม่ระหวังพูดเพื่ออวดเพื่ออะไรเลย หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เราคิดให้เรามองให้มันเป็นสัมมาทิฏฐิหน่อย เข้าใจไหม อ่า ว่าเจตนานั้นแหละคือกรรม ถ้าบวชแล้วอยากมาทำความชั่วมันก็เยอะหลวงตาเห็นอยู่เห็นไหมไปเชียงรายยังมีเลย ไปถึงนั้นไปทวงเอาค่ารถแต่นั้นบอกว่าเนี่ยตาตามเอาค่ารถ <laughs> ฮะ ตามหลวงตาเพื่อจะไปขอค่ารถ พระอย่างนี้ก็มี เห็นไหม ตามเพื่อจะไปขอเงินเนี่ยนะ มันเที่ยวขอแต่คนอื่นเขาพระเราเนี่ย ฮะ อ่า ไปขอคนนั้นไปซ้ำเรื่องนี้เห็นไหม การบอกบุญกับการขอเนี่ยมันคนละเรื่องนะ บอกบุญนี่เป็นกุศลนะบอกให้เขาทำบุญเนี่ย กับการไปขอเขาเนี่ย มันต่างกันนะเจตนา การเราบอกให้ทำความดีให้ทานศีลภาวนานะ นะให้ทำบุญเรื่องนี้นะอย่างเงี้ยอันนี้เป็นกุศลนะเป็นสิทธิ์ของเป็นหน้าที่ของสมณะของนักบวชเราที่จะบอกบุญ แต่การไปขอเขาเนี่ย ฮะ มันเจตนามันต่างกันกรรมมันต่างกัน ฮะ จำไว้นะ ถ้าเขาเอาให้เนี่ย เราไม่ได้เป็นหนี้นะ ถ้าเราไปยืมเขาเนี่ยเราเป็นหนี้นะ ไปขอเขาไปยืมเขาเนี่ย ฮะ เพราะฉะนั้นกรรมที่ไม่ดีนะอย่าทำ เพียงเล็กน้อยก็อย่าไปแตะไปต้องมันเป็นพิษเป็นภัย นะ เออนะ อ่ามันเป็นพิษต่อตัวเองเหมือนเราพยายามสะสมกินยาพิษเข้าไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยนะ อ่านะความไม่ดีเนี่ยนะ เออ เตือนเตือนกันไว้เนาะ ให้พากันบำเพ็ญภาวนามาแก้ไขตัวเองอ่าด้วยนำเอาพระธรรมเอาศีลเอาธรรมอ่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ มาเป็นอาวุธมาเป็นสมบัติ ที่จะขัดเกลาตัวเองไม่ได้เอามาเพื่อจะห้ำหั่นคนอื่น ไม่ได้เอามาเพื่อจะมาแก้ไขคนอื่นแม้แต่หลวงตาเนี่ย คิดว่าหลวงตาอยากเทศนักเหรอ ฮะ คิดว่าอยากออกมาพูดนักเหรอ ฮะหลวงตาไม่ได้ขยันขนาดนั้นนะ ฮะ ที่ออกมาเนี่ยมานั่งให้กำลังใจมาพูดให้กำลังใจอ่ะพวกเราอ่าทุกๆคนนะ อ่า หลวงตาบวชมา ก็มาหวังว่าจะมาฝึกอบรมตนเพื่อให้ตัวเองสงบสงัดหาสถานที่วิเวกกายวิเวกใจให้ตัวเอง นะ หลวงตาก็เป็นพระองค์หนึ่งเหมือนพวกเธอนี่แหละ อ่ะ อ่าเห็นไหม เออใครก็เป็นองค์หนึ่งเหมือนกันในประเทศไทยเนี่ยฮะ จริงไหมล่ะ บวชมามันก็เหมือนกันนะใครบวชมาใหม่ๆก็เหมือนพวกเรานี่แหละ ฮะ เข้าใจไหม มันจะต่างกันตรงไหนล่ะคนคนหนึ่งพระรูปหนึ่งมีสิทธิ์เท่ากันนี่แหละฮะ อ่าไม่ใช่มีสิทธิ์เหนือคนอื่นเขาหรอก นะ จำไว้ บวชมาแล้วหลงตัวเองเนี่ยก็ยุ่งเหมือนกันนะ ฮะ อ่าจำไว้ นะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะ นะ ความลุ่มหลงจะพาตัวเองตกไปสู่ที่อบายนะ ไปตกของความเสื่อมเพราะฉะนั้น พยายามสร้างแต่คุณงามความดี นะ ใส่จิตใส่ใจตัวเองอย่าพากันสร้างความไม่ดีใส่ใจนะ มันเป็นพิษเป็นภัยอย่างมหันต์เลยนะจะบอกให้ นะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆคนเนาะ <coughs> มีใคร เอ่อ วันนี้หลวงตาก็จะออกบิณฑบาตด้วย เนาะ หลายวันแล้ว ตั้งแต่ไปนิมนต์มาไปโน่นไปนี่เนาะ อ่าอืม อ่าก็จะออกพากันหลวงตาเนี่ย วันนี้ก็ให้ครูบาทุย ครูบาชัยครูบาดลแล้วก็ครูบาโย่งนั่งรถคันเดียวกันเพื่อจะ ฮะ ลองดูสิให้ล็อกประตูด้วย นะ ว่าใครจะโดดรถก่อนใคร นะสี่ยอดกุมาร ฮะ ฮะ ลองขังรวมกันดูนะ จากอุบลไปถึงปรานบุรีเนี่ยนะคงนานอยู่เหมือนกัน ว่าจะแถมพงเทพไปอีกคนหนึ่ง กูว่าทุยออกแล้วออกทางข้างแล้วจะเอารถไปเองแล้ว
ควร ควรจะเอานั่งเบาะเดียวกันด้วยครับ
ไม่เอาแค่คันเดียวกันนี่แหละ เออนะ จะครูบาทุยขอแล้วออกข้างแล้ว นะ ที่จริงอยากให้เอารถสตาเรียไป ฮะเพราะว่าไอ้เจมขับคนเดียวไง เพราะนั่งได้เป็นสิบอ่ะ จริงไหม เออใครจะเอาพวกไปด้วยก็ได้ ครูบาทุยจะเอาใครไปด้วยเอาแข็งแรงไปไหนก็ได้นะ ติดตามไปแต่ไม่ให้เกินสองคนแต่ละคนเพราะมันค่อย ยุติธรรมเวลามีเรื่องกันนะ ฮะ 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 เออ ตอนนี้เริ่มเริ่มอึดอัดแล้ว ฮะ ฮะฮะ เอ้กูจะล็อกกุญยึดกุญแจรถคันนั้นดูว่าวะ ฮะ เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งพงเทพไปอีกคนหนึ่ง นะให้ไปนั่งกึ่งกลาง จะทะเลาะกันง่ายที่สุดก็พงเทพไปด้วยนี่แหละ
ผมว่าเป็นเส้นทางที่ยาวไกลที่สุดในโลก
นั่นแหละหลวงตาอยากให้ความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นเลย นะ มันจะได้รู้ว่าครูบาอาจารย์ไปยังไงนะเออ นะ เออจะได้รู้ว่าการนั่งรถไปไกลๆในสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยฮะ มันเป็นยังไงพันกว่ากิโลเนี่ย มันสะดวกสบายนักหรือนะ เออ นะ อ่ะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแค่นี้ก่อนสาธุ มีคนดูไหมจ๊ะเนี่ย ฮะ
กว่า แต่ว่าอยู่ TikTok หกร้อยกว่า
วันนี้เนาะ ย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้ว เนาะ เออจะกล่าวถึงที่มาของวันที่สิบแปดกุมภา เนาะ ที่จริงทุกคนจะคิดว่าวันเกิดหลวงตา ที่จริงหลวงตาเกิดวันที่สิบเอ็ดมิถุนาสองพันห้าร้อยสิบหกเนาะ และวันที่สิบแปดนี้จึงไม่ใช่วันเกิดหลวงตาเนาะ ที่มาของวันที่สิบแปด นะ มันมีที่มาคือหลวงตาเนี่ยเพิ่งบวชตอนแก่ หลวงตาบวชเมื่อ เดือนตุลาคมออกพรรษาของปีห้าเจ็ด เนาะ ที่วัดป่าศรีโพชัยอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด เนาะ และหลวงตาก็ บวชเสร็จก็มา ทำที่ภูถ้ำมวยเนาะ ในขณะที่หลวงตามาอยู่ภูถ้ำมวยเนี่ยหลวงตาก็ขึ้นไปอยู่บนเขาลูกเดียวเนาะ คือก่อนจะบวชนี้หลวงตาเคยตกลงกับเจ้าอาวาสว่าหลวงตาจะขอทำความเพียรอยู่บนเขาสามปี จะไม่ทำข้อวัดร่วมกับคนอื่น ก่อนก่อนจะไปบวชนะต้องตกลงกันก่อน อ่าหลวงตาจะขอปฏิบัติธรรมอยู่บนเขาสามปีว่างั้นเนาะถ้าหลวงตาหิวข้าว หลวงตาจะลงมาบิณฑบาตฉัน วันไหนถ้าหลวงตาไม่ลงมาบิณฑบาตแสดงว่าหลวงตางดฉัน ซึ่งหลวงตาก็ ท่านก็อนุญาตหลวงตาก็เลยไปสร้างกุฏินะไว้บนเขา นะ และก็อยู่บนเขาคนเดียวเนาะ อยู่บนยอดสูงสุดของเขาเลยของภูถ้ำมวย หลวงตาตั้งใจที่จะปฏิบัติ นะ แต่หลวงตาไม่ได้หวังเป็นพระโสดาบันเป็นพระอรหันต์ หลวงตาปฏิบัติเพื่ออยาก พ้นทุกข์ อยาก พ้นออกจาก ทุกข์ ออกจากความคิดถึงออกจากความรักความชังในเจตนา ไม่เคยคิดอยากเป็นพระอริยะ แต่อยากพ้นทุกข์เท่านั้นอยากดับทุกข์เท่านั้น ซึ่งความเจตนาที่ตั้งใจจริงๆนะ ก็เลยต้องตกลงหลายวัด ที่หลวงตาไปก่อนจะบวชหลวงตาตกลงใจที่จะบวชที่ถ้ำมวยถ้ำภูมวยเนาะ ซึ่งถ้ำภูมวยเนี่ย มีความผูกพันกับหลวงตาพอสมควรตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มสร้าง หลวงตาเนี่ย ตั้งแต่หลวงตายี่สิบหลวงตาเคยไปร่วมสร้าง นี้ นะตั้งแต่ พระอาจารย์องค์เก่า ถือว่าเป็นผู้ริเริ่ม หลวงตาก็เป็นคนหนึ่งที่ไปสร้างกุฏิมุงหญ้าหา ทำอะไรตั้งแต่สมัยนั้น นะ สี่สิบกว่าปีก่อนเนาะ ก็เลยตัดสินใจอยู่ที่นั่น และหลวงตาก็ปฏิบัติ แบบเข้มข้นพอสมควร คือพูดว่าเอาชีวิตเดิมพันเลย หลวงตา ถ้าไม่เกิดผลเห็นผลเนี่ยหลวงตาก็จะสึก และก็จะไม่บวชอีกไม่เข้าคือจะไปทางโลกให้สุด